พี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่า ในคดีของ ลุงพลเนี่ยนะจำเลยลุงพลเนี่ยนะ เขาพยายามที่จะไปหาทนายความ นะพยายามที่จะไปหาทนายความมานะ เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะไปติดต่อนะครับ ทนายความสายการเมือง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ผมทราบมานะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องไปหา เสาะแสวงหาทนายความที่ มีชื่อ อยู่ในวงการหรือในสื่อมวลชนหรือในสังคม นะครับการเมือง จริงๆแล้วคุณไม่ต้องไปหานะครับทนายความหรอกครับ แค่คุณรับสารภาพนะครับ นะโทษคุณอย่างมากก็ไม่เกินสิบห้าปีหรือยี่สิบปีนะ คุณดูสิครับนักการเมืองเนี่ย ถูกคดี จำนำข้าวหรือคดีอะไรเนี่ยทุจริตเงินเนี่ยของหลวงเนี่ย เขาติดคุกห้าสิบปี ไม่ถึงติดคุกจะไม่ถึง สามสี่ ปีเลย โทษเขาเหลือแค่สิบปีเองจากห้าสิบปี นะครับ ผมฝากจำเลยนะครับว่า สู้ติดแน่ แพ้ประหาร นะครับ ผมกล้ายืนยันนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะใช้ทนายคนไหนก็แล้วแต่ คดีนี้ไม่เหมือนกับคดีอื่น คดีนี้เนี่ย ซุปเปอร์สตาร์ยังถอน ซุปเปอร์สตาร์ยังถอนตัว นะ แล้วทนายคนไหนจะกล้าเข้ามาทำ ผมยืนยันแล้วว่าคดีนี้ไม่มีทางชนะนะครับ ไม่มีทางชนะพวกผมได้เลย นะคดีอื่นผมไม่รู้แต่คดีนี้ผมการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีชนะ ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรนะ ผมอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนะครับว่า ภายในสามสิบเอ็ดมกราคมนี้เขาต้องมีทนายความแล้ว ถ้าเขาไม่มีทนายความเนี่ย นะครับทนายที่ถอนตัวไปมีหนาว เพราะถ้าเขาคัดค้านเลยว่าเขาไม่ให้ถอนตัวเนื่องจากว่าเขาหาทนายไม่ได้ ถ้ากับคุณทิ้งทนายคุณทิ้งคดีเขานะครับ นะครับต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าคุณทิ้งคดีเขานะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเรียนนะครับว่าการจะถอน ทนายได้เนี่ยถอนได้วันที่แปดมีนานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ตอนนี้เขาพยายามหาทนายความเขาหาไม่ได้ เดือนกุมภาพันธ์ จะมีการสืบพยานคดีบุกรุกป่าสงวน นะครับ ดังนั้นเนี่ย โอกาสรอดเนี่ย มีน้อย คดีบุกรุกป่าสงวน ผมชื่นชมคุณเปรมชัยนะ เจ้าของประธานอิตาเลียนไทย คุณเปรมชัยเนี่ยจริงๆเนี่ย ท่านมีเงินเป็น หมื่นหมื่นล้านอะนะครับ แต่ผมยอมรับสปิริตของท่านเปรมชัยนะ ที่ไม่หลบหนีฟังคำพิพากษาศาลฎีกา นะครับ ท่านมามอบตัว แล้วก็ฟังคำพิพากษาศาลฎีกาและท่านยอมเข้าสู่เรือนจำนี่คือคดีที่เป็นล่าสัตว์ป่าล่าเสือดำ ในเขตป่า นะครับอุทยาน และพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า คดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย จะรอดหรือ นะครับจะรอดหรือนะ จะรอดหรือนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากถึง นะครับว่าคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ย นะครับ จะรอดหรือ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า คุณเนี่ย ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรนะเอาว่านะผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ ทั้งสองคนผัวเมียแหละคิดอะไรอยู่ ผมบอกแล้วในช่องทางรอดของคุณก็มีเขมรลาว นะเขมรลาว ถ้าคุณไปลาวก็ถูกหน่อย แต่คุณไปพม่าก็รอดยากหน่อย คุณไปเขมรก็ นะครับ ก็ ง่ายแต่แพงหน่อย นะและถ้าคุณไปที่มาเลเซียเนี่ย มันก็ง่ายหน่อยนะ อ่าเพราะว่าไม่มีสนธิสัญญาส่งคนร้ายข้ามแดนนะ ผมบอกให้เลยว่า ไอ้ความคิดของคุณเนี่ยผมรู้หมดแหละว่าคุณคิดอะไรอยู่นะครับนะ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า อ่า ผมพูดถึงมิสเตอร์หัวไชเท้า นะครับวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับพี่น้องประชาชน คนในทั้งประเทศนะครับว่า มิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นประธานบริษัท แล้วก็เป็นผู้จัดการ นะเป็นผู้จัดการในการ จัดหาเหล็กไหล จัดหา ทนายความ จัดหาพญานาคติดตั้งทั่วราชอาณาจักรผมอยากให้พี่น้องประชาชนดู เรื่องนี้ก่อน ผมจะเปิดภาพภาพหนึ่งให้พี่น้องประชาชนดูและผมจะอ่านให้พี่น้องประชาชนฟัง เรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับมิสเตอร์หัวไชเท้าประธานบริษัท นะครับที่มาอย่างไรเดี๋ยวพี่น้องประชาชนดูภาพภาพหนึ่งนะครับที่อยากให้ดู นะครับ การตัดเหล็กไหลนั้นบางอาจารย์ใช้มีดหมอลงอาคม นะครับ ครั้งบางอาจารย์ใช้เส้นผมสาวพรหมจารี และหญิงนั้นไม่เคยโกนผมไฟมาก่อน และนำผมสาวพรหมจารี ที่ไม่โกนผมมาที่ประจำเดือนของทารกแรกคลอด มาถึงตรงนี้ผู้อ่านก็คงสงสัยว่า เด็กทารกที่ไหนจะมีประจำเดือนเพราะไสยศาสตร์ต้องใช้ของที่ค่อนข้างหาได้ยากมาทำเป็นของขลัง เพราะความเป็นจริงแล้วเด็กทารกที่ไหน จะมีประจำเดือนมาแต่เป็นเรื่องสมมุติเอาว่า เลือดที่ติดในช่องเพศ เด็กทารกหญิงซึ่งในความเป็นจริงแล้วเลือดของมารดาตอนคลอดแล้วนะครับ นะ พี่น้องประชาชนติดตามให้ดีนะครับ นะ นะครับ เอาละ พี่น้องประชาชนเข้าใจไหมครับนะ ทำไมผมถึงพูดเรื่องของการใช้มีดหมออาคม ตัดเส้นผมนะครับตัดเส้นผม นะสาพรหมจารีนะ นะครับ เอาไปใช้ตัดเหล็กไหล นะ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าการตัดเหล็กไหลเนี่ย อาจารย์บางคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะต้องเอาเส้นผมของเด็กเนี่ย ไปทำการตัดเหล็กไหลนะครับ วันที่มีการเปิดตัวนะครับ สถานที่ที่จะมีการก่อสร้างพญานาคโดยท่านประธานบริษัท หัวไชเท้า นะ ได้มากับอาจารย์คนหนึ่งที่ อ้างว่าตัวเองเนี่ยสามารถตัดเหล็กไหลได้ นะครับ แล้วก็มาชี้เลยครับ ที่ดินตรงนี้ เป็นที่ดินที่เป็นวังพญานาค จะนำความเจริญมาสู่ ชุมชนแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ของภาคอีสาน ประธานบริษัท มิสเตอร์หัวไชเท้า นะครับ เป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งผู้จัดการ จัดหานะครับพญานาค มาติดตั้ง ให้เรียบร้อย วันต่อมา มิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ยหรือประธานบริษัทเนี่ยหรือผู้จัดการบริษัทเนี่ย ก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ นะครับหลังจากที่วันแรกเนี่ย ได้มีการเชิญอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านเหล็กไหลมา และต่อมาเนี่ยก็ได้มีการเชิญ นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์มานะเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องรางของขลัง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ก็ยังได้มีการเชิญ นะ หญิงสาวสวยคนหนึ่ง นะครับ ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องของ เครื่องรางของขลัง นะ จนกระทั่ง สามารถ ผลิต พญานาคได้ จึงได้มีการ เอา เหล็กไหลเนี่ย ซึ่งเป็นแร่เหล็กไหลเนี่ย ไปใส่ในดวงตาของพญานาค ซึ่งแร่เหล็กไหลเนี่ย ก็อ้างว่าเป็นของวิเศษ นะครับเป็นของวิเศษ การที่มิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่ง ที่มีการเอา คลิป ของมิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย มายำกัน ซึ่ง สิ่งที่มิสเตอร์หัวไชเท้า พูดก็ดีแสดงออกก็ดีทางคลิปเนี่ย ไปตรงกับคำพูดของคนคนหนึ่งเลย นะครับ ไปตรงกับคำพูดของคนคนหนึ่ง ที่ เป็นจำเลย ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ มิสเตอร์หัวไชเท้านอกจากเป็นประธานบริษัทแล้ว ยังเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ นะ อยู่เบื้องหลัง การกำกับดูแล ในอดีตเนี่ย มิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย เขาเคยวิพากษ์วิจารณ์ ในถ้ำแห่งหนึ่งที่มีผู้เสียชีวิตสามสามศพ เมื่อหลายปีมาก่อนเนี่ยมีการตัดเหล็กไหลในถ้ำแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ของ ภาคอีสาน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสามศพ มิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ยประธานบริษัทเนี่ยนะ ก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์ เกี่ยวกับเรื่องของการตัดเหล็กไหล นะ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะครับ มิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ยพยายามพูดเบี่ยงเบนประเด็นให้ตำรวจ งงเป็นว่าเล่นว่า เด็กเนี่ยถูกจัดฉาก นะถอดเสื้อผ้า นะแต่พยายามเบี่ยงเบนเนี่ยประเด็นต่างๆเนี่ย ไม่ให้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหล นะพยายามไม่ให้โยงถึงเหล็กไหล ที่ตัวเองเนี่ย ในอดีตชาติเนี่ยนะ เคยเอาพระเนี่ย ไปซ่อนอยู่ตามรอบโบสถ์ แล้วก็หลอกลวงพี่น้องประชาชน ถูกจับได้เป็นที่เลื่องลือในภาคอีสาน มีพ่อเนี่ยนะครับ นะ เป็นเขาเรียกอะไรอัมพาตมั้ง ก็ไปไว้อยู่ใน นะ ในห้องที่เลี้ยงไก่ บ้านนี้ทั้งบ้านนะครับ เชี่ยวชาญด้านตำรา หมอดู นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ขณะนี้ สายลับศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้ฝังตัวอยู่ในตำหนัก ของประธานบริษัท หัวไชเท้าเรียบร้อยแล้วเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของมิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย นะครับ เป็นระยะเวลานะครับ นะ ระยะเวลาเนี่ย ต่อเนื่องกันมาหลายเดือนแล้ว ได้เห็นพฤติกรรมของมิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ยออกมากำกับดูแลออกมาดิ้นรน นะครับ ในการดูแลจำเลยเป็นอย่างดี การที่มีการ นะครับ พูดถึงจำเลยเนี่ย ประธานบริษัทเนี่ยจะออกมาแก้ต่างจะออกมาแก้ตัว ออกมา ดูแล หลบหลบซ่อนซ่อน ในที่ลับ แต่ก็ คนเราเนี่ย เวลาทำอะไรไว้เนี่ยนะครับ นะก็ไม่ใช่ความลับ เพราะว่ามียูทูบเบอร์ ก็ไปถ่ายทอดสด เห็นพฤติกรรมของมิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย มาโดยตลอด ดังนั้นเนี่ย นะครับผมอยากจะฝากเลยว่า ขณะนี้ สายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย ได้ฝังตัวไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในตำหนักของมิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย ทราบพฤติกรรมดีหมดแล้วครับว่ามิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย คือผู้จัดการ ที่อยู่เบื้องหลัง นะครับที่อยู่เบื้องหลัง ตัวจริงเสียงจริงนะ อีกไม่นานแล้วครับ อาจจะมีหมายจับออกก็ได้สำหรับมิสเตอร์หัวไชเท้านะนะ ในฐานะที่เป็นประธานบริษัท ที่ดูแล ที่สนับสนุน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เงินทอง ไม่ว่าจะเป็น จัดหาพญานาค ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาเหล็กไหล ไม่ว่าจะเป็นการที่ จัดหาทนายความ นะครับ ผมเรียนอย่างนั้นเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะ ผมอยากจะฝากถึง มิสเตอร์หัวไชเท้าว่า คุณอย่าคิดว่าคุณทำอะไรไม่มีใครรู้ คุณอย่าคิดว่า ไม่มีใครติดตามเฝ้าพฤติกรรมของคุณ นะครับ วันนี้ เรามีหลักฐานมากมายที่เกี่ยวข้องกับคุณ เชื่อมโยงกับ จำเลยอยู่แล้ว อีกไม่นานแล้วครับ อาจจะมีเขาเรียกอะไรอะ โรเล็กฝังเพชรก็ได้ นะ อาจจะมีโรเล็กฝังเพชร นะครับไปแจกให้กับมิสเตอร์หัวไชเท้า ในฐานะ เป็นประธานบริษัทและผู้จัดการส่วนตัว การตัดผมเนี่ยของเด็กเนี่ย เป็นการตัดผมไปเพื่อเอาไปตัดเหล็กไหลในความเชื่อของพวกเล่นไสยศาสตร์ นะครับ ซึ่งมิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญ มีพรรคพวกเพื่อนฝูง นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กไหล เกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์ มนต์ดำต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมอยากจะฝากถึง นะครับ มิสเตอร์หัวไชเท้าว่า อีกไม่นานหรอก คุณอาจจะเป็นโรเล็ก ใส่ให้ ถึงเวลานั้นเนี่ย ผมว่าวันนี้ จำเลยกำลังคิดหนักอยู่ ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่จะเอายังไงดีจะซัดทอด มิสเตอร์หัวไชเท้าไหม เพราะว่าอยู่ๆเนี่ยมิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย เลิกสนับสนุนอย่างเป็นทางการ ซึ่ง เราก็รู้อยู่ว่า โทรศัพท์ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา นะครับ ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันสามารถ ตรวจสอบกันได้ นะครับว่า โทรศัพท์ คนนั้นโทรศัพท์คนนี้จะจ๋ากันยังไง นะ ดูแลกันยังไง วิธีการแบบไหนต้องทำอย่างไร วางแผนยังไง นะครับ พวกเราไม่ใช่พวกมโน พวกเราคือนักสืบ นักสืบที่เฝ้าติดตามพฤติกรรมของมิสเตอร์หัวไชเท้านี่มานะครับเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้ว มันค่อนข้างที่จะชัด มันค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะ การโทรศัพท์ติดต่อกันเนี่ย ต่อเนื่องกันแทบทุกวันมีการพูดคุยกัน นะครับ และแถมเนี่ยแอบไปเจอกันนอกรอบ นะนอกรอบ นอกตำหนัก มันเป็นเรื่องที่ คิดว่าไม่มีใครรู้เหรอ ผมถามหน่อย นะ ยูทูบเบอร์ต่างๆเหล่านี้ เขาก็มีสายลับของเขา ฝังตัวอยู่ นะครับคุณรู้ได้ไงว่าไม่มียูทูบเบอร์ของผม คุณรู้ได้ไงว่าไม่มียูทูบเบอร์ของสายตำรวจ ดังนั้นเนี่ย มิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ย อาการน่าเป็นห่วง เพราะเขาเฝ้า ตำหนักคุณน่ะอย่างไม่คลาดสายตาเฝ้าดูพฤติกรรมของคุณในการ นะครับ ทำอะไรต่างๆเหล่านี้ เขาได้มีการถ่ายรูปส่งมาให้ทางพวกผมเนี่ยนะตลอดเวลา ที่มีการ นะครับ action หรือ operation ต่างๆผมถึงกล้าพูดได้ไงครับว่า ไม่แน่นะคุณอาจจะโดนโรเล็กเร็วขึ้น นะครับ ขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะ อ๋อใครจะไปซังเตก่อนเนาะ ผมก็บอกว่าก็ต้องรอดูครับนะ จริงๆแล้วคือ ผมสายตาสั้นนะต้องขออนุญาตนิดหนึ่งว่าต้องก้มดู นะครับอาจจะบุคลิกไม่ดี นะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ผมพูดเนี่ย ไม่เคยพลาดสักที นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าไม่เคยพลาดนะ ส่วนจะโดนโรเล็กเมื่อไหร่นั้นน่ะ ก็รอนะครับอีกไม่นานหรอก เจ้าหน้าที่เขาอาจจะ ไปหา นะครับนะ เขาอาจจะไปหาก็ได้ เพราะว่า มันค่อนข้างชัดอะ ว่ามิสเตอร์หัวไชเท้าเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเป็นผู้บงการ คลิปที่น้อง ชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะขออนุญาตดูนิดนึงนะ น้องที่เขาทำมาเนี่ยน่ารักมากเลย นะ น้องคนนี้น่ารักมาก ก็ ชื่ออะไรนะน้องคนนี้ ที่เขาใช้ชื่อว่า นะ เอาไปดูกันนะกันใน YouTube มันมีเผยแพร่แล้วล่ะนะ ผมคงไม่ไป ไปก้าวล่วงมากนะแต่ว่า อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า โรเล็กไปถึงที่จะบอกให้ นะครับจะหนีก็รีบหนีก่อน นะจะหนีก็รีบหนี นะ เดี๋ยวไม่หนีเดี๋ยวเราลองไปโรเล็กไปถึงที่เนี่ย ทนายความประจำตัวน่ะ นะครับ ประกันตัวไม่ทันเพราะโทษก็คือร่วมกันฆ่า นะครับไม่ใช่ร่วมกันธรรมดาร่วมกันฆ่านะ เพราะเส้นผมที่ตัดไปเนี่ย นะครับนะ มันเอาไปตัดเหล็กไหล นะครับ เราถึงกล้าเปิดเอกสารให้ดู นะครับเราไม่ได้มีการมโน นะไม่ได้มีการมโนนะ ภาพเหล็กไหลเราก็มีที่ไปตัดที่อะไรเราก็มี แต่เราเปิดไม่ได้เพราะว่าเราไม่อยากถูกฟ้องร้องแค่นั้นเองเพราะว่า <laughs> โดนไปร้อยแปดสิบกว่าคดีแล้วหมดตังค์แล้วไม่มีเงินประกันตัวแล้วนะเพราะว่าโดนไปเยอะตอนนี้เงินประกันตัวฝากไว้ที่ศาลเยอะอยู่ นะครับคดีมันพอเวลาโดนแล้วมันสู้กันสี่ห้าปีสู้กันถึงฎีกาเลยไม่อยากถูกฟ้องแล้วเพราะว่า เลยขอไม่เปิดภาพอะไรบ้างนะครับแต่ว่า ทางเรามีภาพหมดทุกอย่างแล้วก็ในเครือข่ายของเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกพี่ประนมจิตนะ พวกอ่า คนดังๆอ่ะแต่ละคนที่เป็นพันธมิตรเราอ่ะนะเขาก็ได้เห็นภาพหลักฐานที่ผม มอบให้นั่นแหละนะ ก็ต้องฝากถึงอาจารย์เดชาเพื่อนรักผมด้วย ช่วยกระแทกสักดอกหนึ่งเพราะปกติผมพูดอาจารย์เดชาซ้ำ นะ ถึงหัวใจเท้าหน่อยนะครับว่า อีกไม่นานหรอกอาจจะมีโรเล็กไปถึงที่นะแล้วก็ พร้อมกับ นะ ร่วมซัดทอดกันเป็นขบวนการนะครับ นะ ทั้งแก๊งอ่ะเขาเรียก แก๊งเหล็กไหลไอ้พวกเนี้ยแก๊งเหล็กไหล แก๊งพญานาค คือพวกเนี้ยมันจะ ยุยงประชาชนให้หลงเชื่อว่า นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มีความอะไรต่างๆมีเครื่องรางของขลังซึ่งเป็นมนต์ดำทั้งนั้นแหละครับ นะ มีการอุตริว่าเป็นเหล็กไหลที่ตัดมาได้จากการที่ทำพิธีอะไรต่างๆเราเราเราเก็บภาพพวกนี้มามาโดยตลอด และมีการไปพูดคุยกันโดยตลอด นอกรอบในรอบโทรศัพท์ติดต่อกันตลอดเวลามันเห็นค่อนข้างชัดนะ อ๋อ คือญาติพี่น้องเขาตอนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกนะผมบอกแค่นี้ นะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่มันคือนายใหญ่ มันคือประธานบริษัทของผู้แข่งไม่พอ นะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ในการจัดหาพวกเนี้ยมันมีนายทุน มีนายทุนที่อยู่เบื้องหลัง ในการร่วมกับประธานบริษัท นะครับในการที่มาทำเพื่อหวังผลประโยชน์ ร่วมกันกับพวกสิบแปดมงกุฎ ไอ้มาดามลาตงลาเต้อะไรเนี่ยนะที่ไปพูดในกรรมาธิการกฎหมายเนี่ย กล่าวหาผมเนี่ยนะไอ้นี่มีหมายจับ นะมีหมายจับอยู่ หมายจับอยู่ที่ผมเนี่ยถูกบริษัทเขาฟ้องร้องมามีหมายจับ หลบหนีตอนเนี้ยไอ้มาดามลาเต้เนี่ย ลาเต้ลาเต้อะไรเนี่ยนะมีหมายจับนะอีดอกเนี่ยมีหมายจับอยู่นะ นะหลบหนีตำรวจอยู่อีมาดามลาเต้ลาเต้อะไรเนี่ยผมไม่เคยดูมันหรอกเพราะอะไรไหม ไม่ให้ราคามันหรอกเพราะมันมีหมายจับ มันเป็นบุคคลที่ชอบโกงคนนะไอ้พวกในแก๊งเนี่ยมันแก๊งที่แบบ มีแผลทั้งนั้นแหละบางคนมีแผลเป็นเรื่องของติดยงติดยาก็มีบางคนนะประวัติไปดูได้เลยประวัตินี้ติดยาของนั้นมีประวัติฉ้อโกงคนมีประวัติเป็น ทั้งนั้นน่ะไอ้พวกเนี้ยมาแสวงหาผลประโยชน์ด้วยกันหมดนะจึงเขาเรียกอะไรผีเน่ากับโลงผุ นะมารวมตัวกัน ผลประโยชน์ทั้งนั้นนะ ตอนนี้ต้องขอบคุณ ณแตนะ ที่ออกมาเล่าความจริงให้พี่น้องประชาชนฟัง อย่างน้อย ผมคนหนึ่งที่ฟังผมเชื่อนะสิ่งที่น้าแต่พูดนะครับก็ ดีใจนะที่น้าแต่เนี่ย ได้พูดความจริงออกให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศทราบนะ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชื่นชมนะกล้าพูดความจริงกล้าเล่าความจริงนะครับนะ ก็เดือนมีนานะครับนะมีเวลาอีกหลายเดือน กว่าจะถึงคดี ที่จะต้องมีการ นัด พร้อมอีกครั้งหนึ่งวันที่แปดมีนาแล้วก็หลังจากนั้นก็นัดสืบกันอีกประมาณสัก เดือนสองเดือนนะ ก็จะรู้ผลละคงไม่เกินกลางปีหน้าก็ น่าจะ <laughs> มีคนใส่ <laughs> ไม่ใช่โรเล็กอะทีเนี้ยใส่โซ่ตรวนส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการก็อาจจะมีโรเล็กแหละนะครับผมคิดว่าไม่นานหรอกนะเพราะว่าเขาเฝ้าพฤติกรรมมานานแล้วนะนะวันนี้ก็พอสมควรเนาะ